ครับผมวันนี้เนี่ยพวกเรามาอยู่กันใน เกมเดิม ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเลยสักนิดเดียว ขี้เกียจละ ขี้เกียจเปิดเว็บแคมปิดแม่ง มองไม่อ่ะ เลย มองไม่อ่ะ เอาน่ะเป็นภาษาที่เกมมิ่ง ว้าว สุดยอดไปเลยครับ สู้ ไปดูกันในเกมกันเลยไป ขี้เกียจละ <coughs> บทบาทใหม่ คิวปิด เป็นประมาณนี้ บทบาทใหม่ที่ได้มาคือซุนหงอคงนะจ๊ะ ดังเกินดัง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 เกินปุย จัดอันดับเลยลงคลิปทุกครั้งก็ต้องจัดอันดับอะครับ ซุนหงอคง ให้ทุกคนดูเลย นานเกินไปเน็ต แย่เน็ตกาก แย่เน็ตกาก เฮ้ยเฮ้ยแล้วแล้วสิไฟหำ เร็วไอ้หำเร็ว บอกเร็วไอ้หำธรรมดาก็ได้งานเยี่ยว ไอ้หำ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมแบบธีมฮาโลวีนเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงธีมฮาโลวีนก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงฮาโลวีนไงฮะสู้
เริ่มมาสีน้ำตาล ตาลแบบ น้ำตาลแบบไม่อ้วน
ซึ่งขี้เกียจเล่นกับเพื่อน เหลี่ยมชิบหอย นี่แล้วก็นี่เฮ้ย sniper
These fools won't know what hit 'em.
เป็นซุนหงอดีกว่า ลองบทบาทใหม่ให้ทุกคนดูไปเลย มาดิครับปิดไม้อ่ะปิดไม้อ่ะ
ผมเป็นคนดีผมเป็นลูกวัว
เฮ้ยฟักทองเหมือนเดิมเลย บ่มีหยังเปลี่ยนแปลง
เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมหมอไม่ชุบเลยวะ แป๊บนึงทำไมตอนนี้หมอไม่ชุบเลยวะ ฮะ หมอไม่ชุบเลย จะบอกนะว่าหมอตุยตั้งแต่ ตัวแรก อ้าว ไม่รู้ แล้วจะโหวตใคร ฮะโหวตใคร ข้ามไปไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ จะให้ไปรู้ได้ไง ว่าใครเป็นฆาตกร
คุณรอหมอหน่อยไม่ได้เหรอทำไม
มีคนบอก เออหมอไปหวั่นตั้งนานแล้วไอ้หอย
หมอตายแล้วตาย ในชีวิตจริงตาย
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอแดงไอแดงไอแดงมึงไปทำไมมึงไปมึงมาหากูทำไมฮะมึงมาหาทำไม หากูทำไมหาทำไมหาทำไม ไอแดง ไอแดงกูรู้ว่ามึงเป็นฮันนี่ กูรู้ว่ามึงเป็นฮันนี่ ฮันนี่ อยากอยู่กับฮันนี่โอ้ยมึงเป็ดทำไมโอ้ย ไอแดงมึงจะปิดประตูใส่กูทำไมฮะ ปิดไฟอีกหำ ไม่มีใครเลย ปิดไฟเฉย ควบคุมหลักซ่อมสายเคเบิล แล้ว ซ่อมสายเคเบิล ไม่เดินตามทำไมวะเดินตามทำไมอ่ะเดิน เดินเดินตามไหมตามไหม ตามไหม ไอแดง ไอแดงกูรู้นะว่า ไอกูว่าไอแดงเป็นอันนี่อ่ะ อ้าว กูว่าไอแดงฮันนี่แต่ยังไงก็จะโหวตไอแดง กูว่าแล้วต้องเป็นฮันนี่ดีไงก็โหวตจะดี บ๊ายบาย บ๊ายบา
สีแดงสีแดง
ย
ต่อไปก็เป็นสีชม
สีชมพู ฮันนี่ได้ไปสักที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ด้วยกันทำไมวะ ฮะ ไป หวังว่าจะไม่สงสัยเรา น้ำตาล เฮ้ย ไอชมพูจะปาดโอ้ย ออกซิเจนอะไรนะมันปฏิกรณ์ ออกซิเจนอะไร เออ อ่ะ ไอ้ส้มมึงโหวตน้ำตาลทำไมทั้งที่มึงก็รู้แล้วว่าไอ้ชมพูเป็น ที่อยากแพ้ ชมพูก็ อยากแพ้ก็เชิญถ้าน้ำตาลตายโหวตชมพูอ่ะ ส้ม ตานี้ขอนะโหวตชมพู ลูกเรือจะได้ชนะ ชมพูนั่นแหละเป็น ชมพู ไม่โหวตให้แล้วน้ำตาล ไม่ใช่เฉย ไม่ใช่เฉยเลย โทษที skill การต่อ เออ เออ สะใจ ไว้อาลัยไอ้น้ำตาลดีกว่า เปลี่ยน skill ดีกว่า เปลี่ยน skin อันนี้ดูเฉมเบอะไปหน่อย อันนี้ อืม หวัดดีครับ ไว้อะไรให้สีน้ำตาล อุดลำโพงไว้ เดี๋ยวเขาได้ยิน ลาลาสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะชื่อ เคสแรกตำรวจ เอ้า อยู่ดีๆก็เจอเฉยที่โรงอาหาร ทำไม ทำไมหมอถึงไม่ชุบ หึ ทำไมหมอไม่ชุบเลย อย่าบอก ก็อีหมอมันไม่ชุบเลย อีหมอ อีหมอ อีหมอยังไม่ได้ชุบเลย อีหมอไม่ได้ชุบ เลย report สลับ งง อย่าบอกนะว่าอีหมอแตกแล้ว เออว่ะ แม่งแตก ทำแม่งทำแม่ง เออทำแม่งทำแม่งแป๊บนึงดูบท ดูบทดูบทก่อนดูบท ไม่มีโจ๊ก เฮ้ย อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าอีหมอแตกอีกแล้ว ว่าอีหมอ ไม่รู้ ทุกน้ำเงินตานี้ไม่มีโจ๊กเกอร์ ชี้ ชี้หาแน่อ่ะฮาเดอร์ น้ำตาลเป็นด้วย อีกหนึ่ง ไทม์ไลน์ เล่นอีกตาหนึ่งตาสุดท้าย เพราะเหมือนแต่ละตาสั้นมาก ออกเลยดีกว่า เย้ เอาล่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องทีเกมมิ่งให้เรียบร้อย เอาให้ถึง 10,000 subscribe แล้วจะมีเกมใหม่มา ลง YouTube บ๊ายบาย